ก็เลยตื่นแต่เช้าเพื่อเข้าป่าฝ่าดงบืนไปตามใจประสงค์จะ
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับ เดี๋ยวมาส่งงานนะครับผมให้กับคุณอัญญรินทร์นะครับผมออเดอร์มาทาง Shopee นะครับ เดี๋ยวลูกค้านะครับผมที่สนใจ preamp ตัวนี้นะครับผมเป็นงาน Modify ของทางร้าน JKT นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นรากหญ้านะครับ ราคาอยู่ 1,990 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นอัปเดตล่าสุดแล้วนะครับ แนวแสดงสดนะครับ ตัวนี้นะตอบโจทย์แนวแสดงสดเบสหนักๆแน่นๆกระชับนะครับ แนวใสๆคมๆนะครับกลางแหลมออกแนวแสดงสดเลยนะครับ ตัวนี้ mid low หนาๆนะครับ ก็ลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อใน Shopee ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ
ของดงบักอือ
เอาชุดกลางแหลมก่อนนะ
หมายเอามาตอนทอดสาวผู้งามคำอยากให้เจ้าจำว่าตั้งใจอีหลีสิพ่อมีหวังแน่ บ่ มาแล้วเงาะถอดรูปแล้วบัดนี้ เงาะจังไหนคือผู้ใหญ่เถอะ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณสาวๆหน้าเวทีด้วยนะครับ
ทีนี้
ขอบคุณมากๆครับผม
ดูชุดซับนะครับ
พ่อแม่รถจะหน้าสุคนเด้อครับ อ่อนซ่อนหลายยามเจ้าย่ายางอ่อนซ่อนร่างเจ้ายางยิ้มแต่ละที บาดใจคักไว้จนสะบานสะบอมคิดน้ำอมอม คิดฮอดคน ดีมันคิดฮอดอยู่บ่เศร้า ก็เลยตื่นแต่เศร้าเพื่อเข้าป่าฝ่าดงบืนไปตามใจประสงค์จักตกต่ำตกสูงใจประสงค์ต่างได้ไหมมันต่อแขนหากมาเป็นสายแน่นให้พ่อดอกหักดังใจมุ่ง
ตัวนี้เป็นซับแยกนะครับ เบสกระชับหนักๆแน่นๆนะครับ นะครับ ลูกเบสจะออกแนวลูกโตๆนะครับ เก็บตัวไวนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ
ก็เลย
ผมก็สามารถ